ให้สรุปทางลัด <laughs> สุดท้ายก็ต้องเป็นเป็นการเรียกว่าการฝึกทำการหา
ถูกต้อง
คนแนะนำอย่างพี่แทนอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าการที่มามามีเครื่องมือในการที่จะ
อ่าใช่ใช่ อืม
ช่วยให้มันเร็วขึ้นอ่าพี่แทนจะมีอะไรบอกน้องๆอีกนิดไหมครับแบบน้องๆที่เตรียมตัวอยู่แล้วมองภาษาอังกฤษโอ้โหเป็นเรื่องยากเหลือเกินท้อแท้แล้วอืมจะบอกอะไรดีอืม
อืม โอเคสำหรับน้องที่ท้อแท้
อืม
น้องไม่ต้องท้อแท้นะคะเพราะว่าไม่ว่าเวลาจะเหลือเท่าไหร่แปลว่าเรายังเหลือเวลาอยู่ฉะนั้นถ้าเรายังเหลือเวลาอยู่เนี่ยเรายังมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ
อืม อืม
ในเมื่อเวลายังเหลืออยู่น้องก็ทำส่วนนี้ให้เต็มที่แล้วอยากฝากเพิ่มเติมกับน้องๆแทนเคยเจอน้องๆหลายคนที่มาพูดด้วยว่าเออไม่อยากเรียนพิเศษ
อืม
คือแบบไม่อยากไปด้วยไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะก็อยากฝากว่า
ครับ
อย่าอย่าตัดโอกาสตัวเองนะคะอันนี้ขอพูดในแง่ของพี่แทนเป็นรุ่นพี่ไม่ใช่ติวเตอร์ตัวแทนจาก
อืม ครับ อืม
N Concept ละกันก็คือพูดในฐานะรุ่นพี่ว่าน้องๆไม่ควรตัดโอกาสตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะอย่างในกรณีที่น้องๆคนไหนถ้าเกิดไม่เอาอะไรไม่เอาไม่เรียนพิเศษใครเขาทำกันไม่อยากทำ
อืม อืม อืม
น้องลองคิดดูว่าการที่ตัดสินใจแบบนั้นไปแล้วมันตัดโอกาสตัวเองหรือเปล่า